สวัสดีครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 3 มกราคมกันนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมเราก็จะเห็นว่าความกดอากาศสูงเนี่ยได้ลงมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ย อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง ซึ่งที่จะรู้สึกได้เนี่ยก็คือลมแรงนะครับ ในวันเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลง 1-2 ถึง 1-3 องศาได้ในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วเรามาดูในรายภาคนะครับ ทางด้านภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยมีอากาศเย็นถึงหนาวได้อยู่นะครับ แล้วก็ลมแรง แต่สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงสำหรับภาคใต้เนี่ย ตรงนี้มีฝนค่อนข้างน้อยนะครับ 10% เท่านั้นเองนะครับ คลื่นลมก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ โดยทางด้านอ่าวไทยเนี่ยอาจจะได้ 1-2 อันดามันอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ที่เสี่ยงภัยวันนี้เนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางได้อยู่ทางด้านชุมพรสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับคลื่นลม ตรงนี้เนี่ยทางด้านอ่าวไทยตอนบนอยู่ที่ 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ถ้าบริเวณที่มีฝนเนี่ยก็มากกว่า 2 เมตรได้ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนเนี่ยก็อาจจะมากกว่า 2 เมตรได้นะครับ กับการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ